อันนี้ชีวิตของพ่ออยู่ผู้เดียว บัดนี้ล่ะเมียก็ระดมลูกเต่าให้ปะให้ทิมเฮา เมียอะไรเฮ็ดน้ำไผเฮ็ดน้ำพ่อบ้านน้อย ใบวันดีนามสกุล บ้านแมทเซ และเมียน่ะ ไปนำพวกอันบ่เป็นตาสแตกกันนะ และพากันไปเป็นกะลีเถื่อนเฮ็ดกับผัว แต่เงินน่ะเงินเงินนั้นยังคิดเฮาขอเฮาว่าขอเฮ็ดใบห่างให้มันจบทางแขวงเฮาพนักงานมันน่ะก็มันมีคะแนนการเนาะบ่ยอมไปเฮ็ด ก็สิไปเฮ็ดไปยันยันจับยันผูก
อืม
อันนี้ข้อความมันทำเฮาคนอยู่ผู้เดียวจักสิเพิ่งไผ เพิ่งไปเลยหลานเลยเบิดเนี่ย
บ่อึดเนาะ
บ้านท้องนี่ก็แซ่ๆอยู่นี่นะ
ผู้เสกผู้เสกผู้สาวก็บ่อึด
บ่เออแต่ใต้ไปตีนเขาฆ่าแต่ใบยาห่างยงใบยาห่างบ่ได้ก็ว่า
อืม
ใบยาห่างบ่ทึกในบ้านเขาบอก
แล้วเจ้าก็อยากได้อยู่บ่เจ้าก็
อ่ะเฮ็ดได้อยู่ผู้เดียวลูก
เออ
น้ำตาตก คิดฮอดนายหลานเอ้ย
อืม
ก็คิดฮอด คนดีละตายปากคน จะตู้ก็ตายแล้ว อ่าแต่จะนักเก่าแต่จะนักเก่าบ่
สบายดี นักข่าวเฮาสิมาสัมภาษณ์เจ้านี่เจ้าสิไปไส
คอยหันอันนี้ แต่ว่า ค่อยว่านำลูกหลานจะแจ้งเราค่อยเนี่ยเป็นอัน พนักงานบำนาญอยู่นี่
อืม
อืม
เดี๋ยวเจ้าสิไปไสซะ
พนักงานบำนาญแล้วก็หาหน่อไม้เพราะว่าเมียการลินชูจะคอยเฮ็ดใบจะห่างผิดคดี
เออ
อืมอ่ะเขาว่าจะแจ้งอะไรอัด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 มาเสียงไหม
เอออัดเลยอ่ะอัดเลย
เออคอยพนักงานบำนาญนี่เมียลินชูนำในบ้านน้อย
อืม
บ้านน้อย บ้านน้อยแบ่วันดีนามสกุล แล้วเฮ็ดใบห่างผิดคดีแต่ว่าในกระยาเขาก็ยังอยู่ผู้เดียวคอย
เป็นโสดดิ
แต่ว่าให้หน้าจะต้มเป็นโสดให้หน้าจะต้มเขามีนี่อยู่ในหลอนห้วยสวายนี่
อืม
แต่ว่าผู้สาวเบิดอยาวแต่ว่าเขาดูลูก
<laughs>
ให้ตายไปตีน
หลายว่าผู้สาวเจ้านะ
มีผู้เอาแต่ดูลูก
เดี๋ยวเจ้าบ่เอาเนาะ
คันคอยเอาปุ๊บเอาผู้ใหม่ปุ๊บถือว่าลูกบ่ได้ให้หน้าตาตุ่ม
เออให้หน้าเจ้าเนาะ
มูลมรดกคอยบ่ได้ลูกบ่ได้
มูลมังอืม มูลมังมรดกยันลูกบ่ได้
เพราะว่าในนี้หันอาจารย์ชอนอยู่นี่ก็ตกลงให้ละสี่สิบล้านนานี่นี่
อืม
ใต้ห้วยสวายใต้ครัวไปนี่ สี่สิบล้านเขาตกลงให้ละเวียนอยู่
จัก จักเฮ
สเมียป้าเราบ่ญาติเรามีมูลอยู่
คอยมีมูลไหนแต่เงินเดือนคอยบ่หลายดอกสองล้านเอ็ดซื่อ
มูลหลายเนาะมูลเจ้าเนาะ อืม <laughs> แต่มู
เงินเดือนฮะ ดาวอยู่หนูเห็น
แต่มูลมูลหลายเนาะมูลเจ้าเนาะ
อ่า
ลูกเจ้าหลายคนบ่ลูกเจ้า
จะพ่อเงินเดือนลูกหันกับพังพ่อแม่
อืม
อันนี้ก็ลบแล้วบัดนี้หูจักแล้วบัดนี้ ถอยแล้วหลายคนก็ถอยแล้วหัวแม่นอกใจผู้พ่อแล้ว
เออ
แต่ว่า ลูกชายนี่ก็ร้อยเอก ไปแจ้งให้ตำรวจนะจับพ่อใน สองครั้งตำรวจกุมนนไม่ใช่ แจ้งให้ทนายแก้วกับอันชายดำให้จับพ่อประกอบคดีใช่พ่อโอ้เขาว่ามันบกล้าจับได้พ่อเจ้าเนี่ยนักปฏิวัติเก่าเนี่ย หาเรื่องกับพ่อพันชาวเฮือนชาวชาน น้องสาว พันกันเรื่องเล่า ขัดคาคนเฮากองร้อนชื่อจับก็ได้เขา เจ้าเฮ็ดกับนานเก่าเนี่ยพวกเฮาบ่กล้า โหกูลอยเอกไหน คือบ่จับกูช่างชัวกูลอยเอก เขาว่าบ่กล้าจับนักปฏิวัติเก่าล้มลุกคลุกคลานนี่มันธรรมดา
แม่นแม่น
อันนี้ลุงกลับมาให้การปฏิวัตินี่ครั้งที่สามนี่ทั้งกระทรวงป้องกันประเทศนี่ เออนี่ลุงนี่กลับคืนนี่นี่ อันนี้ไม่อยากให้ออกเลย วันที่สิบห้าเดือนห้า ปีสองพันสิบห้าจะให้ชาย พักผ่อนพวกเรา เฮียงองชาย
อยู่อยู่ใช่แค่ก่อนหน่อไม้นะ
นี่ อ้าวพูดเข้าไปหาเลย
สิได้อยู่บ่
พื้นฐานหามืด
คือใช่สุกแค่ทราบอยู่
พื้นฐานแม่นเขาก็
เสกเข้าไปแล้วก็ทงอ่ะ
บ่
อันนี้ลูกหลานเลย
ยันบ่เห็นก่อนยังบ่เห็นฮอดหน่อไม้นะ
เด้อเด้อ เด้อลูกหลานเขาว่านักข่าวนักสมัครข่าว อันนี้ปัญหาตัวนี้มหาที่ช่องเนี่ยอยากให้ไปเบิ่งในป่าชน แต่ละช่องแต่ละแจผู้ทุกข์นี่มันเป็นว่าได้ไปขอทานกินก็มีหลาย
บ่ อืม
อันนี้ให้นักข่าวแหละ ไปช่องแสงรัฐบาลเบิ่งแน่
อยู่บ้านนี่บ่
ฮะ
อยู่บ้านนี้
บ้านบ้านทง
บ้านทง
อืมไปตอนนี้
ทางใดบ้านทง
เอ้า มันแหวผล
เออลงมาพูด
อืมอันนี้พวกลูกหลานก็ได้เปอร์เซ็นต์นำ อันนี้มีแต่อันนี้แหละมีสองหางขั้วนี่ บัตรเขาขั้วแตะกอนเขาตายไปแล้ว อันนี้นึ่งมามันทง อันนี้เฮ็ดแต่ก็เฮ็ด แต่ผู้ทุกข์อันว่าผู้ลำผู้รวยบ่ได้
ผู้ทุกข์ก็หลายเนาะ
หลาย
แบบบ่มีข้าวกินเลยบ่มีไร่มีนานี่บ่
เออไม่น่านะอะไรก็
อืม
เห็นแค่นั้นยกตัวอย่างจะเอาผัว เราทึ่งแค่นี้เอาผัวปุ๊บ เราทึ่งกับเขตอันทางเลยสิบเนี่ยเอาผัวปุ๊บเมื่อหันผัว เท่าแก่ละผัวตายปุ๊บก็มาลุงตาว่าให้เลยหมุนเลย
มีแต่อยู่รับจ้างไปมื้อๆเนาะ
เจ้าผัวปุ๊บแล้วถ้าผัวจะตายจะเท่าจะแก่เขาว่าให้ได้หมุนไหนเขาเขากินแต่เขาดองจะก้งเขาดองไหน
แม่นแหละ
เมื่อเจ้าคอยจะแต่งฮีดแล้วคอยเอา เมื่อควายคอยเอาเงินคอยเอา จะตายปุ๊บเขาดองไง บ้านในมูลมรดกอันแต่ปูแต่ยาแต่พ่อแต่แม่หันเขาว่าให้เจ้าไหนจะเป็นมิงจะมุ้ยชิดจะมดกบเหตุนี่
เออ
เอาผัวเลยมดสมาตัวหนึ่งหลด
มี มีมีแต่ผู้ชายมีสิทธิ์เนาะ
เออผู้ชายไม่ชิด
คันผัวตายป้าแล้วก็แล้ว
ทางเลยชิดนี่ ผัวตายเลยก็แล้ว
อืมเมีย
บ้านเลยก็แล้วสมาตัวหนึ่งมันยิงงาน
เมียนี่บ่มีสิทธิ์เนาะ
ไม่ยิงกันสมาเขากินขดองชื่ออะไร
อืม
สมาตัวหนึ่งทางละสิบบุคือทางละเก้าอะไร
มีแต่ลูกเต้าก็เลี้ยงเองอีก
เจ้าหาเองแหละเลี้ยงเจ้าเจ้าหาเองกุมเจ้าเองแหละ
อืมกลุ่มตัวเองอีกเนาะเออ
ขาดองกันเอ้ยนอกกว้างกว้างอะไรยกตัวอย่างปุ๊บลูกเจ้าอย่างน้อยเนี่ยมันอยู่ทำไม จากว่าพวกตอนตายพวกกตายมันอยู่ทำไมลูกยังน้อยอืม เฮ็ดเวียกน้ำไม้ละ เอาพวกที่ช่องมาปุ๊บ เอาพวกที่ช่องก็ทั่วตาย ชาวอะไรลูกคนกาลายคนหรือไม่มีอะไรมึงไปแล้วจะไปทางไหนกินข้าวรองข้าวละลาเลยนี่บ้านมาเชนี่ก็มี
มีแต่อยู่กุ้มลูกอันกุ้มตัวเองนะว่าง่ายๆเนาะคันผัวตายป้าเลย
ไม่ยิงกันก้มตัวเองช้ำมาตัวหนึ่งนะเขาทิมนะ
อืม
อันนี้ เขาบอกตรงๆเลยว่าทางละสิบนี่ จักกลายไปพุ่นเฉพาะเขาเขตอันเฮารับผิดชอบนี่ก็ คอยลงหลักฐานอยู่นี่ คอยบอกน้ำลูกหลานตรงๆยังใส่มูลมรดกเก่า ตัวอัน ของสลาวสยาม
อืม
แบบทางลายมือนะ อันนี้ว่าความจริงอันนี้ลูกหลานนักข่าวเขาบ่เห็นดอก เนื่องแหละนี่ เอาตรงๆหรอก นี่หลานน่ะไปชักกะยาเด้อคอยบอกตรงเด้อ
อืม
ยกตัวอย่างเขายินเบียร์เนาะ ถ้ามือเขาคุ้งเนี่ยปุ๊บเขายินเบียร์แล้วเบียร์ล้นนะห้ามกินโลด
บ่
อืม
อืม
เบียร์ล้นถึกมือเขาห้ามกินโลด
เบียร์รถแล้วบ่ให้กินดอกอะ
คันเบียร์รุ่นถึกมือเขาเจ้าน่ะเนาะบ่ให้กิน
บ่ให้กิน
อืมเขาเย็นเบียร์แล้วเบียร์รถใช้มือเขาแล้วเฮาบ่กิน
อยู่ไสก็ย่าแล้ว
คำเตือนนะ
โดย
ข้อนี้ต่อสู้กูศาสตร์เนี่ยมันง่ายนะนี่รอบรอบสามก็ ค่อยออกนี่ไฟถือแล้วก็พิษกับนายของออกก่อนแต่ถึงน้ำคืนนี่
อืม
บ่ให้บ่ให้ออกวันนี้พื้นฐานทางอาชีพนี่นึ่งแหละ นึ่งแหละเขาฝึกชีวิตไป
อืม
บ้อนเขาเขียนนี่เชี่ยวอันลูกหักเอาในกระต่ายนี่บักสมัยนี่เอาเมียผู้ที่สองมอนี่ไม่เฮ็ดเวียกลับของกระทรวง บักสิโดนนี่นี่ ไปนี่ก็สิบอกรถเฮือนก็ได้ คันลูกไม่รู้จักสอนไปพอสิสิบอกว่าเฮือนบักนี่ ทำลาย สายลับของกระทรวงมกับประเทศ บักสมัยเมืองอาชพร ใต้น้ำปะเท่า
อัศพร
ใต้น้ำปะเท่าได้สหายสมัยไหน
มันอาจจะพอบ่
ก็บอกไปใส่เบส เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ผาดปะเท่าไปเอาหวานไปฝึกใช้จิตภัยมีงวดตอด ไพ่เคยมีงวดตอดตายบ่มีดอก
ตายบ่
อ้าวก็ตายเลยสู้จนตาย
อืมไม่งอดต่อแล้วโชว์
พอเท่าได้ว่าอะไรบ้านเมืองบ่ได้ว่าอะไร มาตบหัวพ่อนี่ตบหัวลูกหลังเชียกูแพงมึงพอจะท้าย รอดตายบ่เดี๋ยวนี้ย่านย่านละ ว่านเพิ่นหา ว่านบักชีโทนบ้านน้อยๆ ทะแวนุ่นยาง น้ำมันใช้ว่านตอนนี้ อันนี้ให้แจ้งให้กันถึงไพ่ลงพนักงานลงให้เวียกกัน เจอปัญหาแบบนี้นะให้เอาบักตระกูลมากันเนี่ยเอาไปหมดเลย
อืม
ให้ จำคุกตลอดชีวิตเลย อันนี้สัมภาษณ์กับ สมัยต่อสู้กูศาสตร์บ่เคยนะแบบนี้นะ เฮานักปฏิวัติเก่าอะไรลูก เจ็ดสิบหกพอให้การปฏิวัติ
อืม
เอ้า เพชรใจกับนายโป๊เมื่อไหร่ โป๊เมื่อเขานำ อันนี้พอออกเขานำอีกอันนี้ยังออกรอบนี้ก็ โอ้ย ยานาว่ะ พวกเฮาบ่ทันตกลงให้เจ้าออกคะยังโอ้ยนายเอ้ยลงปลดลงคายกับไปแล้ว <laughs> ช่างมาเช้าได้ลมแล้ว
อืม
อันนี้ลูกหลานจำปาดว่าสุนทรดงดี บ้านเกิดเมืองพระลานชัย
อืมไปละ
พลานชัย
อืม
เมืองพระลานชัยอืมเหตุการณ์ปฏิวัตินี่ หนึ่งเลยตำบิดน่ะ แบบพิลับ ครั้งที่สอง มาเฮียนชายหงเมา อยู่กองบัญชาการทหาร เขตกลาง มันเป็นทหารแขวงในเขตกลางในทหารกลุ่มล่ะ กองบัญชาการเขตกลาง พันเอกบุญยังวรจิตหัวหน้า อันนี้จะพาและให้ไปเปิดข่าวหรอพันเอกบุญยังวรจิต หัวหน้ากองบัญชาการเขตกลาง จับเจ้าแขวงหมู่คำปุ๊บพันเอกบุญยังไปเป็นเจ้าแขวง ข้าพเจ้าจะได้ขึ้นประจำการอยู่ เชียทมวก
อืม
ใช้ทหารไฟความเวียงจันทร์ ทหารสามนา เด้อลูกเด้อ
โดย
จากหับใช้ไปความเวียงจันทร์แหละปุ๊บไปอยู่หัน กับปิดการเกินในหมวดชื่อ ข้าพเจ้าออก ไปอยู่ช่องของน้ำเอก บ่ได้บ่ได้ น้ำกลับคืนมันอยู่กองบัญชาการทหารแขวง มันอยู่กองบัญชาการทหารแขวงอยู่แผนกโฆษณา เปิดโทรโข่ง
อืม
เจ็ดโมงเปิดโทรโข่ง ตอนแรกก็เปิดอีกเปิดโทรโข่งอยู่กองบัญชาการทหารแขวงเดี๋ยวนี้เขาห้องของการพลาดเดี๋ยวนี้กองบัญชาการทหารแขวงฮะ
อืม
เข้าใจแล้ววะดงล้วนนั่นน่ะ
จบลำดวน
อืม
สวรรค์ ระวังนะ
ย้อนบ้านนี้แหละ แค่ไหน
ได้ได้ลายแล้วบ่
บัดเอาเมียเอาเมียแล้วก็จะเป็นว่า ไปแหละ กุดก็ต่อใหม่ง่ายก็ต่อหินแหละเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่า บ้านนี้ปุ๊บ พระนี่กำปานนี้ตามมาลา ไปเจอประกอบปืนอยู่บ้านอะไร โอ้บักอันนี้มือเฮ็ดไหนแบบนี้ พายปืนกองร้อนปืนกองร้อนจ้ามึงกลับเดี๋ยวนี้ ได้กลับคืนมาอยู่กองปุกลุก กองปุกลุกน้องเผือ แล้วจากนั้นมาอยู่ มาอยู่อัน ยุบกองปุกลุกจะตั้งกองพันเก้าสี่ ข้าพเจ้าจะมีให้หน้านี่หน้าก็มีดินนอนตัญญาก็มี
อืม
จะถูบุญคุณพันเอกคำปานนี่ตามลา ให้เพื่อนอายุมันตายแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นสวรรค์จากป่านี่ดินเพื่อนนี่
อืมอยู่ภาคนั้นบ่
ดินนี่ดิ อันนี้ก็แม่นหมดเลยนี่ ลูกเพื่อนว่าเจ้าจะเฮ็ดอย่างเฮ็ด อัน
อืม
อันนบาวเว้ย พันธุรมเนี่ย อันนี้อันไหนเขาบอกขอบใจเด้อทางอัน อันทางการเฮามาสัมภาษณ์กะให้พระเจ้าอีดูตนมนุษย์จะทำผู้ทุกข์ผู้ยากยังมีในแต่ละบ้านไหนอืม
หลายเนาะ
ยังหลายได้จุดนั่งและบันทุง
บันทง
อันนี้ให้คันมีโอกาสแล้วจะให้ลูกไปนะ มุ่งช่างชี้แต่ไม่ไม่ช่างไพ่อยู่ไม่กลมตอกโอ้ อะไรบอกให้หาอำนาจกับของไปหลอก หลอกไปชาวเมืองเขาเลยจะเอิ้นจำผา คันว่าลูกตาว่าเออยังให้พ่อไปนำพ่อไปนำกระไร
โดย
อันนี้ ไทยเนี่ยเขา เบิ่งไหน
เพิ่นเบิ่งอืมเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเฮาอยู่แล้ว
แต่ว่าลาวเขาก็เริ่มเบิ่งกัน อันนี้ อันนี้ คันว่าพิษก็ขออภัยโทษรัฐบาลเนาะ ได้ อันนี้ชีวิตของพ่ออยู่ผู้เดียว บัดนี้ล่ะเมียก็ระดมลูกเต่าให้ปะให้ทิมเฮา เมียอะไรเฮ็ดน้ำไผเฮ็ดน้ำพ่อบ้านน้อย ใบวันดีนามสกุล บ้านแมทเซ และเมียน่ะ ไปนำพวกอันบ่เป็นตาสแตกกันนะและพากันไปเป็นกะลีเถื่อนเฮ็ดกับผัวแต่เงินน่ะเงินเงินนั้นยังกินเฮาอยู่ไหน
บ่
เอาทางทางรัฐบ่ฮู้เด้
เออ
เฮาขอเฮาว่าขอเฮ็ดใบห่างให้มันจบทางแขวงเฮาพนักงานมันน่ะก็มันมีคะแนนการเนาะบ่ยอมไปเฮ็ด ก็สิไปเฮ็ดไปยันยันจับยันผูก
อืม
อันนี้ขอความเป็นธรรมเฮาคนอยู่ผู้เดียวจักสิเพิ่งไผ เพิ่งลูกหลานเป็นผักเป็นหลานนะช่วยเสนอให้มาตาเท่าใดเฮาจะฮู้พวกเขาฮุกสิเข้านะ เหตุการณ์มันบ่เคยผิดบ้านผิดเมือง ลงหลักฐานแต่ละบ่อนชูรบตัวตีใช่ก็บ่เคยปลาใช่เลย มีแต่ประชนหนักแปลงอันนี้ขอความเป็นธรรมนำลูกนำหลานมาลงยำฟาดนี่ให้เจ้าข้าพเจ้านางใบคำนามสกุลและศักดาวงศ์ ตอนนั้นมาแล้วก็ อันนี้ พวกบ่มีความผิดหยังเฮ็ดใบห่างผิดคดี ลักเล่นชู้จากผัวเขาขอคันว่า ให้มันจบเจือเลย บืดแต่ผู้จะได้เลยหลานเลยบืดเนี่ย
บ่อึดเนาะ
มันท้องนี่ก็แซ่ๆอยู่นี่นะ
ผู้แสกผู้แสกผู้สาวก็บ่อึด
บอกเออแต่ใต้ไปตีนเขาฆ่าแต่ใบยาห่างยงใบยาห่างบ่ไรก็ว่า
อืม
ใบยาห่างบ่ทึกในบ้านเขา
แล้วเจ้าก็อยากได้อยู่บ่เจ้าก็
อ่ะเฮ็ดได้อยู่ผู้เดียวลูก
เออ
เขาอยู่ผู้เดียวอะไร
อยู่ผู้เดียวเนาะ
เออ
ก็คือสิคิดอยากได้อยู่บ่ <laughs> อันอยู่
อ้าว
อยู่ผู้เดียวเลย
บัดใจเป็นไผสิเบิ่งเจ้า
แม่นเออ
เหมาะไผสิเบิ่ง
ลูกเต้าเอาอายเป็นครอบเป็นครัวไปเลย
รู้ว่า
ของเฮือนเลย
เขาไปนะแม่เขาหมด
ไปนำแม่ไปเลย
เขาบอกไว้น้ำพอแต่ว่าดินเฮานี่เขาให้หน้านี่เขาให้เลยสามสิบล้านนี่
อืม
นี่หน้านี่ไปนี่ หน้านี่สามสิบล้าน ดินคนอย่างสามตอนอยู่นู่นไม่ใช่นี่ มูอยากชื่อไปดูถูกเฮาหันเอง ชาวล้านช่องตอนหันตอนสิบล้านปีบ้าจะขาย ย่านลูกหลาน บัดตกพญาพิษยังงูเฉพาะหัน อ่านแล้วลูกหัน ลูกนี่ขมังเลยนี่ พังมาแม่ แต่ในกายาเนี่ยขอความเป็นธรรมมาแก้ที่นี่ครับไป ระหว่างเมียเฮากับเฮานึ่งละความผิดเฮา เมื่อเฮ็ดไปจะห่าง เห็นมั้ย ข้อตักสารทั้งอย่างใกล้เคียงกันเนี่ยความผิดจังมาตา ถ้าเมียผิดก็ขอให้ดำเนินคดีเมีย ถ้าน้องผิดก็ขอเขาคุกตลอดชีวิตก็ได้
อืม
อันนี้ปฏิมาชมูชมานี่ ล้มลุกคลุกคลานนี่มันไม่ง่ายไร เอากันนี่ แปดสิบสี่เอากันเดี๋ยวของเราแปดสิบสี่ ร้อยเอกเล่นไซจังหวัดตั้งสื่อบ้านไม้เล่นไซ ปฏิการละรถอ่ะท่านที่จะขึ้นรถนำกันมันเลือรถน้องบ่ไปเจ้ากระซัดตายนำกันของไอ้เล่นไซมือขวากองบัญชาการทหารแขวงนคร ตีนะฮะ พวกจะทายปฏิการละรถเรือโอ้ยมาปุ๊บ โตไปหาเมียปุ๊บเขาขี่รถทีบตะกี้ไม่รู้จัก เฮ้ยเมื่อของกลางรถด่วนเลยนี่จะภาพด่วนมันเมื่อปุ๊บ มูลงานจะภาพ จกปืนเนี่ยปุ๊บหมดแหละหมดความวางแล้วมันนี่ <laughs> อย่างยิงตัวเองบัก บัวเงินหยาดปืนมึงยาวนะเฉียวหมดเลยหมดความตั้งใจแพงหน้าดีกว่าแพงพ่อแพงแม่อะไร
เพลงเมียน่ะติ
บ่ทันเอาเมีย
บ่ทันเอาเมียเออ
กำลังเป็นแฟนเชียว
กำลังเป็นแฟนกัน
อืม
กำลังล้มกัน
เออ
เออเป็นแผ่นแล้วว่ะ
จกปืนออกมา มันหมดเลยเจ้าหมดเลยตะกี้ไหนหมดความตั้งใจแต่บนมาหัวใจแต่ปฏิการลัดยิง
หมักหัวใจ
อ่า นายแพงบ้านบนตายปุ๊บนายช่างไม่ปุ๊บ
อืม
เพกไวทุกสิ่งตัวเนี่ยจนได้ขาบัก บักกระถึง หัวหน้าปฏิการตัวละรถไอ้เลนชายตายกระดูเอาน้ำตาตก คิดฮอดนายหลานเอ้ย
อืม
ก็คิดฮอด คนดีละตายปากคน จะตู้ก็ตายแล้ว
น้ำให้ให้ฟังพี่น้องเลย
คิดฮอดไหนกูเชื่อในหลานเลยเห็นบ่
โดย
อ้าวเข้มแข็งเข้มแข็งเจ้าก็เข้มแข็ง
เอออะไรก็อย่า เฮาชัวก็อย่าได้หลานเลยมีอย่างให้โชคไว้กันถึง ข้อมูลจะคอยว่าโชคกันถึง พ่อผมใจหลานเลย
อ่ะ พอพออ่าขอบใจขอบใจ
น้ำตาตกเลยหลานเลย
ขอบใจเด้อผู้เฒ่าเอ้ย
ขอบใจขอบใจคือกัน
<laughs> ให้เราไปหาหน่อไม้กันมาเนี่ยรบกวนละลายนะ
คอยอดไม่อยากไม่อยากทำลายมูนะ โอดชีวิตก่อนเลยอาวุธครบครบมือนี่นี่ไง
โดย
ผมอยากฆ่าหมู
โดย
มูลุนชูจักรยาหมูเป็นไอ้มั่งเขาพูดทิมละเขาไม่สมัครยังคามันมันเป็นเจ้ายีผัก ให้ปลดเจ้ายีผักไอ้เจ้าหน่อยว่าชี้บืนหอดแข็งไง วางเงินอาทิตย์ก่อนนี่ก็อาละวาดลูกหลานมาแต่บ้าน คอกินเบียร์เขาพอได้ชุมแช่ในบ้านไปคู่เขาแล้วนะ เขาปลดแล้ว ในบาท บักน้อยแบวันดีอ่ะ อันนี้นะขอความเป็นธรรมเด้อ สาธุไอ้ชั่วมุนอยู่มันคันยืนตลอดเด้อ
โอ้ย
จ้า
<laughs> คือกันเด้อ
เออ
ให้เราไปหาน้ำไม้กันพี่น้อง
ว่าตาตกหลานเอ้ย
น้ำตาตกแล้วอะ ว่าเรื่องนายแล้ว
เลย
เดี๋ยวผู้ชาวพี่น้องผู้ชาวบ่ปากน้ำ
แม่นแม่นว่าลาได้ลูกหลานในความจริงเด้อ